สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศก็ดีมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอภูเวียงเด้อจ้า จักสิรอดบ่รอดจ้าพี่น้อง มาแล้วผู้รับเหมาพุ่นอยู่เทิงพุ่น แหล่มาคักมาแน่ล่ะจ้า อ้อมอ้อมมาแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ พุ่นลูกค้าก็อยากออกมาจับจ่ายซื้อของอยู่เด้จ้า ลูกค้ากำลังหลั่งออกมา มื้อนี้บรรยากาศ ของอำเภอภูเวียงนั่นบ่เป็นใจปานใดจ้าพี่น้องแต่ว่าแม่ค้าพ่อค้านั่น เต็มอยู่จ้ามื้อนี้ออกมาค้ามาขายเต็มอยู่ลูกค้าก็เริ่มทยอยออกมาคือกันแต่ว่าเราเหลียวไปเบิ่งทางเทิงดูบัดนี้จ้าโอ๊ย มันเป็นตารอดรึเป็นตาร่วงมื้อนี้เบิ่งแหน่ พู้นแหล่มาหมดแล้วจ้าพี่น้อง พู้น ทางพู้นก็พอทางพู้นมืดมาหมดเลยจ้า อ้อมมาเลย โอ้ยทางนี้แฮ่งมาคักจ้าพี่น้อง ลูกค้าก็เริ่มหลั่งไหลออกมาแล้วมาจับจ่ายซื้อของแล้ว หั้นเป็นอากาศจั่งซี้ลูกค้า ฟ้าวเด้อจ้าพี่น้องลูกค้าเพิ่นสิฟ้าวย่างฟ้าวย่างฟ้าวซื้อฟ้าวหนีฟ้าวเมียจ้าเพิ่นสิบ่อยู่โดนจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ย้านฝนคือกันจ้าเพิ่นสิบ่อยู่โดน หั้นสัญญาณจั่งซี้เป็นสัญญาณที่บ่ดีจ้าพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเราเพิ่นสิบ่มักหน้าฝนจ้า แต่ว่าหั้นแดดสู้ คักสู้แหน่จ้าพี่น้องแดดตอนนี้สาวสอนพาเลาะถ่ายอยู่นี่ก็รินเด้อจ้าพี่น้องรินลงมาแล้วจ้าบ่เหลือดอกมื้อนี้ รินลงมาแล้วย้อยลงมาแล้วพู้น บางคนเพิ่นก็ได้ขายแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ได้ขายแล้วอันนั้นแม่ค้าเลาสิขายกุ้งขายกุ้งเนี่ยขายดีซุนัดเด้อจ้าพี่น้องกุ้งเจ้านี้ขายดีเพิ่นสิขาย100จ้าขายถาดละ100 บาทหรือว่าเป็นปลาหมึกก็มีก็100คือกัน มื้อนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ จัดเต็มมาเลยจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพวกผลไม้ พวกไข่ปอกไข่ปิ้งลมมาพร้อมแล้วบัดนี้ จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่นะจ้า คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่แต่ว่าคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า